ครับผมอยู่กับเจ้าของครับพี่รุธครับโอเค
สวัสดีครับ
รุธสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้พี่รุธ สร้างร้านเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ผมทำรีวิวบ้านของแกอยู่ข้างหลังนะครับ ไปก็วันนี้เดี๋ยวให้พี่รุธพาชม แล้วก็ไอเดียนะครับต่างๆก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูด้านบนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแสงหมด <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปดูไป ทั้งหมดก็คือทั้งกำแพงแล้วก็พื้น
พื้นกำแพงแล้วก็ผนัง
นะครับ อ่าฮะ
ขัดมันธรรมดา
ก็ ความสูง จากพื้นไป หลังคานี้ประมาณเท่าไหร่
อันนี้ประมาณ3 เมตรครับ
3 เมตร
ครับผม
3 เมตรก็ถือยังมีความร้อนบ้างแหละใช่ไหมเพราะมันเล็ก
ก็ยังร้อนเพราะว่ามัน กระจกมันทึบ
ครับ
แต่ถ้าใช้พัดลมช่วยก็น่าจะอยู่ได้
อาจจะมีหน้าต่างอยู่สองฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะฮะ เรื่องระบบไฟนี้คือใช้หลอดตัวนี้หมดเลยนะพี่
ครับผม
อันนี้ความกว้าง ยาวเท่าไหร่ร้านนี้
กว้าง4.50 เมตร ยาว5 เมตรครับ
ยาว5 เมตร
ก็เกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ก็คือพี่เพิ่งจัดของเมื่อวานเนาะ
ครับเพิ่งจัดของเมื่อวาน
ยังไม่เรียบร้อยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ระบบอะไรต่างๆส่วนระบบก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์ช่วยในการขายด้วยนะฮะอยู่หน้าร้านก็เป็นร้าน
โต๊ะก็ยังไม่ได้เอามา อันนี้ชั่วคราว
ตู้แช่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้คือตู้แช่ อันนี้บอกได้ไหมพี่ว่าตู้แช่ถ้าเกิดเขาบางคนเขาอยากแบบ ไปซื้อเนี่ยตู้แช่ประมาณเท่านี้ประมาณกี่หมื่นกี่พันพี่
อันนี้มันเป็นตู้มือสอง
อ่าฮะมือสองเท่าไหร่ครับ
ครับผม พอดีผมประกาศผมอยากได้เนาะผมก็ Facebook นี่แหละผมก็ประกาศมีใครอยากไปตู้แช่มือสองไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เขาก็เสนอขายกันมาเต็มเลย แถวๆนี้เราแรกๆแถวบ้านเรา
อืม อันนี้ที่ได้มาเท่าไหร่
อันนี้ 8,500 ครับ
8,500ถ้ามือหนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่
25,000
25,000 โอ้
ขึ้น
<laughs> โอเคถือว่าถูกถือว่าสภาพดีนะพี่
มือหนึ่ง ก็ยังถือว่าดีมากเลยครับ ยังใหม่ๆอยู่
สภาพดีมาก อันนี้ก็ถือว่า ได้ราคาถูกมาไอเดียนะครับใครอยากได้อะไรก็โพสต์ลงเฟซโซเชียลไปก่อน Facebook ไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีคน
ที่เขาต้องการ
ที่รู้จักเราอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่
รู้จักกันอาจจะได้ราคาดีๆอะไรก็ถือว่าเป็นไอเดียการหาของนะครับแต่นั้นก็สามารถทำได้
ใช่
ออกมาข้างหลังก็จะเจอสวนยางครับแล้วก็เจอบ้านของพี่เขานะครับ ประตูฮะโอ้โหถือว่าไอเดียดีสวย นะฮะโอเคครับก็นี่ก็เป็นร้านนะครับเดี๋ยวสิ่งต่อไปที่หลายๆคนอยากรู้อยากทราบนะครับก็เป็นราคา นะครับราคาในการลงทุนการทำร้านในครั้งนี้นะว่าราคาเท่าไหร่มีอะไรบ้าง ต่อไปที่หลายคนอยากรู้แหละผมคิดว่านะเดี๋ยว โอเคนี่ก็หลายคนอยากรู้พี่ว่า ร้านเนี้ย พี่เหมาปะ เหมาทำไหม
ไม่ได้เหมา
ไม่ได้เหมาเลย
จ้างรายวัน
จ้างรายวัน
ใช่
ตก ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ค่าช่างเนาะค่าช่างมัน30,000
ค่าช่าง 30,000เฉพาะช่างไม่รวมอุปกรณ์
30,000 ช่างไม่รวมอุปกรณ์นี่ก็ประมาณ แสนแสนต้น
แสนต้นต้น แสนต้นต้นประมาณสัก120,000 130,000
ๆครับมันจะมีค่าไฟค่ากระจกค่า
ประมาณนั้น อ่าฮะ
ทั้งหมดอ่ะ
อือฮึก็รวมในอุปกรณ์ค่าอุปกรณ์
ครับประมาณ 150,000
150,000อ่ะ150,000นะครับค่าอุปกรณ์ก็ประมาณแสนประมาณ120,000อ่ะประมาณ120,000แล้วก็ค่าช่างก็คือ30,000นะครับในการทำร้าน
ครับ
ตัวนี้นะฮะก็
ใช้เวลาประมาณ20 วัน
20 วัน ถือว่าพี่เร่งช่างมากเลย
แบบไม่ได้ทีมช่างดีมากเลยครับเขาเร่งให้แบบ
อ่า เดี๋ยวก็หลายคนมาเม้นอีกว่าช่างที่ไหนอีก <laughs> เอามีเบอร์โทรใช่ไหมพี่
มีครับมีช่างมีครับผมมีครับ
เดี๋ยวผมขอไว้เดี๋ยวผมทิ้งไว้เผื่อเขาติดต่อไป
โอเค ได้ได้เป็นทีมช่างของอเจริญการช่าง
อ่าอ๋อเจริญครับ
แถวบ้านเลยครับครับผมเขา
ทางนี้จะ
อืมก็คือรับทำ
ก็รับเหมาแถวนี้ ครับผมแต่ว่า
ทั่วประเทศไหมพี่
ก็ไปนะถ้าเขาว่างครับผม
<laughs> ก็ไปเหรออ๋อ
ไป
อ๋อหลายคน
เห็นวิ่งหลายจังหวัดก็มี
อ่า
แล้ว
โอเค
พอดีรู้จักกับผู้รับเหมาเขาก็เลยให้ลูกน้องมา
อืม ครับ
แต่จ้างรายวันนะ
อืม
ไม่ได้เหมา
ก็คือเอาลูกน้องเข้ามาแต่เราจ้างรายวันอืม
ครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์แล้วก็พร้อม
อืมอืมอืม
เราก็ซื้ออุปกรณ์
ให้เขา
มาทำ
ทำอันนี้ไอเดียพี่คือคิดเองหรือว่าพี่มีไอเดีย จากไหนไหม
ก็ เดินเดินดูมั่ง
อ๋อ
เห็นตามเว็บตามอะไรมั่ง
<laughs> เออ
แต่ว่า ก็คืออยากได้ร้านขายของนี่แหละอยากได้ร้านขายของนี่แหละแต่ว่าร้านขายของมันจะไปทำแบบ
อ่าอ่า
ก่อนเนาะแบบเพิงๆแบบอะไรมันก็
อืม อ่าอ่าอ่า
อาจจะเป็นความชอบของเรามั่งก็เลยทำ
ดู อ่าชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้ฮะ
ครับผมแบบนี้จริงๆถ้าทำขายของไม่ต้องทำก็ได้
อ่าบางคน
<laughs> ก็จะหมดเงินเยอะ
ไม่มันคือบางคนแบบนี้ก็เหมาะพวกกาแฟขายกาแฟขายอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ มีแต่ตอนทำมันบอกเอ้ยทำร้านกาแฟบอกทำร้านเหล้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละบอก อันที่ผมคิดไว้แล้วมันก็หลายรูปแบบแหละคือหมายถึงว่าเปิดร้านอย่างนี้เนาะ ก็มานั่งกินนั่งอะไรได้
อ่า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 
มีแต่จะมีโต๊ะเก้าอี้อะไรให้นั่งนะแต่ว่าไม่ได้เปิดแบบเป็นร้านเหล้าแบบเป็นทางการ
ครับครับ อ่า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 ใครแบบเนี่ยแบบนั่งแป๊บแป๊บอะไรเงี้ยเผื่อเขา นั่งกินแป๊บหนึ่งก็คือ
เพื่อนฝูงมาเล่นหรือใครว่างอะไรเงี้ยมานั่งเล่นไม่มีดนตรีไม่มีอะไรหรอก
อ่าอ่า อืม และ
กินธรรมดา
และสิ่งสำคัญคือมันอยู่ในสวนยางไม่ได้ติดบ้านคนด้วยบรรยากาศแบบอย่างดีเลยฮะทุกคนเนี่ยโดยรอบ
ครับครับ ก็ ดี
แล้วก็ทีนี้พี่ เห็นกำแพง
กำแพง
<laughs>
สังกะสี
กำแพงถือว่าไอเดียดีมากนะครับอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าประหยัดขึ้นไหมพี่
ประหยัดมากเลย
ประหยัดก็คือ ปกติคือคนจะเอาเป็นเหล็กเนาะเป็นเหล็กเป็นอะไรที่มันแบบสวยๆงามแต่พี่คือใช้สังกะสีเก่าๆ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เก่าเลยนะ
ที่ผม ใช่มันมีสังกะสีเก่าที่ผมรื้อบ้านหลังนี้มา
อ่าอ่าอ่า
ที่มาทำหลังเนี้ยมันจะมีสังกะสีเก่าอยู่
อ่าฮะ
ก็เลย
อืม
ก็เห็นแหละทั่วไปตามเว็บอะไรก็เขาทำสวยดีลองมาทำดูบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยได้ไอเดียมา
อ่า
ไอ้ช่างเขาทำแบบนี้ให้
อืม อันนี้ก็อันนี้พี่ทำแค่นิดเดียวเนาะประมาณ
ครับผม แค่
สิบห้า
กั้น
15 เมตร
กั้นความเป็นส่วนตัวของบ้านข้างๆด้วย
อ๋อโอเคก็คือจะมีบ้าน
ครับผม
ฝั่งนู้นนะครับก็
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นร้านขึ้นมาปุ๊บมันจะรบกวน
เออเสียงพวก โอเคก็คือถือว่าเป็นการป้องกันนะครับในการเปิดร้าน
เขาก็จะได้แบบ ทำอะไรปกติของเขาไป
อ่าโอเคมันความส่วนตัวเนาะ
ไม่รบกวนกัน ครับผม
ก็ตอนนี้พี่ทำประมาณ15 เมตรถึงไหม
อันนี้ ล็อกละ3 เมตรมั้ง
3 3 9ประมาณ13 12
ครับ 92
12 เมตรก็อันนี้ใช้งบเท่าไหร่
อันนี้น่าจะ4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทนี่เลยอันนี้จ้างรายวันไหมหรือว่าเหมา
ใช่ ใช่ ช่างรายวัน
จ้างรายวันเหมือนกัน
อันนี้เข้าอุปกรณ์นะ
ค่าอุปกรณ์
ใช้เวลาทำ2 วัน
อันนี้คือ4,000นี่รวมอุปกรณ์ค่าช่างด้วย
ครับผม ครับ
4,000
เขาเทคานขุดหลุมเทคาน
อ่าฮะ
ครึ่งวันเอง
อืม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 
แล้วก็ ต้องให้คานแห้งพอตอนเช้ามาก็ต่อเลย
อืม
มาติดนี่เลย
อ
อันืนี้ก็สั่งหัวตัดแป๊ด
ม เออสังกะสีก็เนาะตัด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 แล้วก็แปะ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 
ครับแล้วก็ใช้เหล็กฝั่งนู้น
ง่าย อ๋อฝั่งนู้นใช้เหล็ก มองไม่เห็นนะ อ่า เราจะมีเหล็กนะครับ
ตอนแรกเหล็กมันจะอยู่ฝั่งนี้แหละ แต่ว่าพอติดไปแล้วมันเหมือนไม่สวย
อ่าฮะ ใช่
<laughs> ผมก็เลย
<laughs> เออมันต้องประมาณเอามาฝั่งนู้น
เอาสังกะสีเข้ามาข้างใน
อ่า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 
<laughs> เหล็กก็อยู่เหมือนเดิมปกติต้องเอาสังกะสีแปะข้างนอก
อ่า ครับครับใช่ใช่
แต่เราจะเห็นราวเหล็กเนี่ย
อ่าอ่า
มันจะ
ก็คือเราต้องปิดฝั่งนู้น
เรา ใช่
ปิดฝั่งนู้นเพื่อไม่ให้เห็นพวกโครงพวกอะไร
ครับผม
แต่นี่คือเราต้องการให้มองไปอย่างนี้
เราเห็นสังกะสีใช่เราก็เลยเอาสังกะสีมาไว้ข้างใน
เออ อ่าฮะโอเคนะ โอเคครับถือว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดมากครับสำหรับร้านค้านะครับเล็กๆนะครับดูกลางคืนนะครับโอ้ไฟสวยมากบ้าน ของพี่รุธข้างหลังแล้วก็เป็นร้านค้าด้านหน้านะฮะ ก็อันนั้นบ้านหลังนั้นก็รีวิวไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยว
ผมใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนด้วยนะครับ
โอเคอยู่เส้น
เส้น
บัวเชษ
บัวเชษสังขะบัวเชษครับผม
สังขะ คนบัวเชษนะครับก็มาอุดหนุนมา ลองเยี่ยมชมนะครับมาดูมานั่งกินปกติ
ครับผมมาดื่ม
ชิวๆชิวก็คืออยู่สวนในสวนยางด้วยนะครับ
ชิวๆ
ใครไม่มีค่าเครื่องดื่มก็กรีดยางให้พี่เขานะ <laughs> มียางให้กรีดนะโอ้พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นโอเคครับโอเคคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับดึกแล้วรบกวนพี่เขานะครับ นานแล้วยังไงเขาถ้าเกิดใคร สนใจพวกทั้งช่างและอะไรต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์เอาไว้นะครับใต้ description ของคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครมีไอเดียหรืออยากได้ประมาณไหนก็คอมเมนต์กันถามมาได้นะครับเดี๋ยวพี่รุธอาจจะเข้าไปดูคอมเมนต์อาจจะให้พี่รุธไปช่วยตอบนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวไปลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย <laughs>